ค่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะแมว ราชาเทวะค่ะค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เป็นเจ้าของประเทศตบมือให้มันดังๆหน่อยสิ วู้ เนาะให้มันสมกับว่าประเทศนี้เป็นของเราไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะเรามีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะอยู่ในหัวใจเราอยู่แล้วตอนนี้เรามีเสื้อจำหน่ายเนาะมีเสื้อมียาขาแข้งไม่ดีอะไรนะมาตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวจะแข็งแรงไปเองนะคะไม่ใช่ว่าทำให้ประเทศแข็งแรงด้วยเราต้องทำให้ตัวเราเนี่ยแข็งแรงด้วยเราถึงจะอยู่สู้กับมันได้นะจริงๆแล้วนะเราอยากให้มันอยู่สักปีหนึ่งอะเนาะม็อบเนี่ยม็อบเนี่ยถ้ามันอยู่ปีหนึ่งสิเรานี่จริงๆไม่เดือดร้อนเลยเรากินนิดเดียวอิ่มแล้วเนี่ยนะเราเรากินนู่นกินนี่เล็กๆน้อยๆอิ่มแล้วแต่พวกมันน่ะต้องนั่งกินเหลากันนะมันต้องนั่งกินกันอย่างต่ำสามสี่พันนะมันถึงจะอิ่มมันถึงจะอร่อยเพราะฉะนั้นมันน่าจะอยู่เนี่ยปีใหม่เนี่ยอยู่ไปเลยให้แม่งอยู่ไปเลยสิ้นปีเลยนะอยู่ไปเลย บอกมึงอยู่ได้มึงอยู่ไปเลยยันสิ้นปีตบมือให้มันหน่อยเซให้มันอยู่นานๆนะให้มันอยู่นานๆ แม้ตอนนี้เวทีเราเนี่ยนะโกมวลเนี่ยตอนนี้น่าจะประมาณสักสามสี่ร้อยคนแล้วนะนะโดยคำนวณเหมือนที่มันคำนวณน่ะนะก็ประมาณนั้นนะนะถ้าคำนวณไปอีกรอบหนึ่งก็ประมาณพันคนนะตอนเนี้ยถ้าคำนวณแบบรอบรั้วเลยอย่างเงี้ยก็ประมาณพันคนมันคำนวณไปได้ยังไงของมันนะสิบสี่ล้านคนไอ้หาสิบสี่ล้านคนเนี่ยนะเมื่อตะกี้โกมวลบอกว่าเอ่อกับเอ่อ กับเอ่อหลายๆท่านบอกว่าต้องต่อต้องต่อยืนต่อขึ้นไปแล้วท่านอาทิตย์บอกต้องยืนต่อขึ้นไปแล้วต้องเป็นตึกอ่าสิบเก้าชั้นแล้วนะถ้าหากว่ามันมันมากันสิบสี่ล้านคนนะนะ เออมันคิดไปได้ยังไงนะมันยิ่งคิดแล้วมันก็เหมือนกับมันนอนฝันขึ้นมานะมันเหมือนกับมันทำอะไรของมันก็ไม่รู้คิดไม่ออกนะคิดไม่ออก แต่นี้สิ่งที่นะสิ่งที่เราเหมือนกับน้อยเนื้อต่ำใจนะเราเป็นคนสมุทรปราการคุณเชื่อไหมว่าสมุทรปราการเนี่ยเออมีกำนันกี่คนคุณทราบไหม มีผู้ใหญ่กี่คน ทำไมเอ่อคนเหล่านี้นะไม่หันมามองพวกเราเลยนะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าทำอะไรกันอยู่หรือเปล่านะไม่รู้ว่าคิดอะไรนะหรือจะคิดเป็นใหญ่เป็นโตตามกบฏหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ อ๋อคุณวินคุณวินบอกว่าหายหัวลงรูไอ้เทพไปหมดแล้วเอาตบมือให้หน่อยเซโอ้โห คิดได้ยังไงนั่นแหละตบอย่างนี้แหละมันจะได้เหมือนสามสี่ร้อยคนนะนั่นแหละไม่รู้มันมันนะมันไปลงรูไอ้เทพหมดแล้วนะแล้วเดี๋ยวต่อไปถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าคุณสุเทพโดนจับเนี่ยนะคุณสุเทพโดนจับถามว่ากำนันกับผู้ใหญ่เนี่ยคุณจะยืนตรงไหนอีกเนี่ยฮะคุณจะกล้ามายืนมองหน้าพวกเราอีกไหมนะคุณกล้ามองหน้าเราไหมคุณกล้ามองหน้าลูกมองหน้าเมียมองหน้าลูกบ้านไหมคุณกล้าหรือเปล่าฮะคุณกล้าหรือเปล่านะ โดยเฉพาะทั้งอปตด้วยเรามีความรู้สึกว่านะมีความรู้สึกว่าอปตเนี่ย น่าจะมาสนับสนุนพวกเรานะพวกเราตั้งเวทีกันอยู่ในเขตสมุทรปราการท่านอยู่ในสมุทรปราการท่านไม่ต้องออกชื่อเสียงเรียงนามหรอกเอามาเฮ้ยหนุ่มกูให้มึงเท่านี้เว้ยเอาหมื่นหนึ่งห้าพันสามพันนะเอามาเอามาช่วยเวทีเรานะมาช่วยเวทีเรา นะไม่ใช่ว่าให้คนที่มานั่งทุกวันทุกวันเนี่ยหยอดยี่สิบสี่สิบร้อยหนึ่งห้าร้อยพันหนึ่งนะบางทีหยอดหยอดไปแล้วเนี่ยค่าเวทีค่าใช้จ่ายเนี่ยวันละหนึ่งเกือบสองหมื่นนะเกือบสองหมื่นนะคะเราก็เห็นใจจริงๆพวกดิฉันเองอะนะก็สู้กันจนหน้าตักไม่มีอย่างคุณหนุ่มว่าแล้วนะสู้กันสู้เพื่ออะไรอ่ะนะเราสู้เพื่อประเทศชาติและสถาบันของเรานะสถาบันของเราเนี่ยต้องอยู่ได้นะประเทศชาติต้องอยู่ได้เราต้องมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะเพราะว่าสิ่งใดเนี่ยนะจะมาเอ่อเอ่อทำให้ท่านเอ่อล้าวลานไม่ได้นะนะอย่างยกตัวอย่างนะสนามไอตินสูรานนท์เนี่ยนะนะเอ่อ พระธิดานะของท่านก็เยอะแยะพระหลานเธอก็เยอะนะทำไมมึงไม่ตั้งชื่อนะมึงตั้งชื่อมึงทำไมอ่ะเหรอสะพานตีนสูรานนท์อ่ะเหรอมึงตั้งทำไมเหรอมึงเป็นใครอ่ะมึงเป็นใครแล้วเวลาเดินเนี่ยมึงจะต้องเอาพรมแดงปูเดินเคยเห็นภาพในในทีวีครั้งหนึ่งไหมเวลาเดินเนี่ยเอาเอาเอาพรมเนี่ยแดงปูแล้วมันจะต้องเดินบนพรมมึงเดินไม่ได้เลยนะพื้นปูนพื้นดินน่ะมึงเดินไม่ได้กันเลยนะมึงอยากเป็นอะไรมึงประกาศเลยมึงออกมาได้แล้วมึงออกมาแล้วมึงบอกเลยมึงอยากจะเป็นอะไรนะ มึงทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะมึงอยากเป็นอะไรมึงออกมาพูดเลยนะทุกคนนะเห็นด้วยกับมันนะแล้วก็ไปลงรูอย่างที่คุณวินว่านะไปลงรูอยู่กับมันนะนะมึงมึงยืดอกเลยนะว่ากูจะเป็นอะไรฝ่ายไหนของมันฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายขวาหรือฝ่ายข้างหลังข้างหลังข้างหลังนะเออนั่นแหละลองคิดดูนะว่าพวกมึงจะเป็นอะไรมึงลองดูเสียนะมึงลองดูนะแล้วถ้าเกิดมึงโดนจับกันไปอย่างเงี้ยนะแล้วดูเสียว่ามึงจะเหลืออะไรกันนะเอาเดินกันเข้าไปเดินกันเข้าไปมึงเดินตามกันต้อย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 แล้วมึงก็บอกว่ารักชาติรักชาติรักชาติหวงแหนชาติปกป้องชาติกูไม่เห็นใครเอาชาติไปไหนเลยอ่ะกูก็เห็นอยู่อย่างนี้แหละเออมึงบ้ากันหรือเปล่าเนี่ยเหรอมึงประสาทกันหรือเปล่า เนี่ยนั่งกันอยู่นี่นั่งตรงไหนอะไปนั่งเขมรหรือพม่าเนี่ยก็นั่งอยู่ประเทศไทยนี่แหละนั่งอยู่ที่ว่าการจังหวัดสมุทรปราการด้วยซ้ำไปนะนั่งก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปนั่งที่อื่นเลยแหมมึงคิดได้ยังไงมึงรักชาติปกป้องชาติชาติของมึงหรือไงทำยังไงกูจะแบกใส่บ่าออกไปต่างประเทศนะวกกลับมาหาท่านทักษิณถามจริงๆเหอะนะสิ่งที่รากหญ้าได้เนี่ยนะเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าเอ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 ารุ่นแบบดีกว่านะ เอาตั้งแต่หกสิบลงไปอะนะถามว่าประชาธิปัตย์เนี่ยนะอ้าวทุกๆคนเลยอะนะที่ได้เป็นนายกยกเว้นท่านทักษิณก็ยิ่งลักษณ์นะเออ เราเคยได้อะไรจากมันบ้าง ไหนใครบอกมาเจ๊ได้อะไรจากพวกมันบ้างไอ้นายกคนก่อนๆนะ เออได้อะไร ได้นี่นะท่านทักษิณมาปุ๊บเลยนะใครเป็นหนี้มาลงทะเบียนลงทะเบียนเอาเป็นหนี้ร้อยละยี่สิบเป็นหนี้ใครเอามาเจ้าหนี้มาลูกหนี้มาเอาจัดแจงกันไปเอาไปใช้หนี้ใช้สินนะอ่าสมัยก่อนเนี่ยนะพวกมันเป็นนายกกันเวลานานาน้ำท่วมอ่ะเคยได้ตังกันไหมไม่ได้นาแล้งได้ตังไหมไม่ได้นะพอไปถึงตอนหน้าซื้อปุ๋ยปุ๋ยแม่งก็โหยนะซื้อมันเนี่ยนะมันก็บอกกับครั้งที่แล้วคุณยังไม่ได้จ่ายครั้งที่แล้วมึงยังไม่ได้จ่ายเลยนะนาล่มมึงก็ไม่ได้จ่ายนาแล้งก็ไม่จ่ายมาเอาอีกเอางี้แล้วกันก็คิดไปร้อยละยี่กันละกันดูสินะพ่อค้าหัวใสแม่ค้าหัวใสเล่นกับชาวนาแบบเนี้ยเล่นกับชาวไร่ชาวสวนแบบเนี้ยนะมึงทำไปได้ยังไงท่านทักษิณก็มาเล็งเห็นนะก็พยายามทำหลายๆอย่างนะ พระองค์ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ห่วงนะห่วงชาวนาชาวสวนท่านก็พยายามนะระดมสมองมาลองดูซิว่าไอ้ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยทำแล้วมันไปใส่อะทำไม่ให้ดินมันเสียนะไปฟื้นฟูดินนะนะข้าวก็จะขายได้กำไรนะเอ่อชาวสวนก็จะขายได้กำไรนะหลายๆสมองก็มาระดมนะท่านทักษิณก็ทุ่มลงไปทุ่มลงไปจากความคิดของพระองค์ท่านนะท่านก็ดูแลประชาชนเปรียบเสมือนลูกหลานของท่านนะท่านไม่เคยคิดต่างไปแบบไหนเลยท่านคิดว่านะท่านอยู่ได้นะท่านยังทานได้อยู่นะเสวยได้อยู่ทุกคนก็ต้องอยู่แล้วกินได้เหมือนท่านเหมือนกันต้องแข็งแรงเหมือนกันนะมีอยู่วันหนึ่งมันบอกว่าข้าวไทยมีสารพิษไอ้เหี้ยแม่ข้าวไทยมีสารพิษโคตรพ่อโคตรแม่ไงไอ้ที่อยู่กันแปดเก้าสิบนั่งกันหน้าสลอนเนี่ยกินข้าวอะไร ไหนตอบมาหน่อยได้ว่ากินข้าวอะไรที่อยู่กันมาได้เนี่ยนะบางคนก็เจ็ดสิบฝ่านะเนี่ยนะ ใช่ใช่ถูกต้องป้าพรพูดถูกนะแหมนะเนี่ยมันว่าข้าวเรานะมีสารพิษนะทำให้พระองค์เอ่อเอ่อท่านองค์เล็กต้องมานะเอ่อฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ต้องมาบอกไม่มีหรอกนะข้าวไทยอะทานได้ไม่มีสารพิษเดือดร้อนพระองค์ท่านนะร้อนไปถึงเอ่อหูพระองค์ท่านนะขออนุญาตใช้คำไทยๆเพราะว่าเรียนน้อยถ้าถ้าไอ้พวกนี้มันขึ้นได้เป็นเนี่ยสงสัยคนจบปเจ็ดอย่างอย่างแมวอย่างเงี้ยไม่ได้เลือกตั้งหรอกเพราะว่าเรียนน้อยไงใช่ไหมไม่รู้เรื่องอะไรไงใช่ไหมนี่แหละเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะมันสารพัดที่จะพูดนะให้ร้ายนะชาวไร่ชาวนาถามว่าคนต้องเยอะต้องแยะอย่างเงี้ยนะถ้าไม่มีเราทำนานะมึงจะแดกอะไรนะ ถ้ามึงได้เป็นขึ้นมานะมึงจะแดกกันแค่สามแสนคนหรือไงฮะมึงจะมึงไอ้สามแสนคนมึงทำนาเป็นไหมจุดไฟหุงข้าวเป็นหรือเปล่ามึงทำอะไรเป็นบ้างนะท่านทักษิณเนี่ยนะลงไปต่างจังหวัดไปดูไปนั่งกินไปนั่งไอ้ข้าวเหนียวนะปั้นๆแล้วก็จิ้มใส่ปากไปอาบน้ำอาบท่านุ่งผ้าขม้าแหมอย่างเท่เลยพวกมึงกล้าลงไหมลงไปแบบท่านทักษิณลงไปได้ไหมนะมึงก็ไม่กล้าลงไปถามว่าวันนี้นะคนอย่างพวกเราเนี่ยนะลากหญ้าเนี่ยต้องการใครต้องการท่านทักษิณกลับมา เย้ดังๆหน่อยนะต้องการท่านทักษิณกลับมา ต้องการท่านทักษิณกลับมา กลับมาช่วยเราไวๆมาดูเราหน่อยท่านต้องสุขภาพแข็งแรงแล้วมาดูแลพวกเรานะอย่าเห็นแต่เงาพวกเรานะท่านกลับมานะพวกเราตอนนี้ต้องการรอท่านรอท่านที่จะมานะสร้างหลายๆอย่างให้พวกเราเนี่ยอยู่ดีนะกินดีหนี้สินไม่มีนะ นะเจ็บป่วยเราคิดถึงเจ็บป่วยเจ็บป่วยนะเราก็เสียแค่สามสิบบาทนะเลยหกสิบไปแล้วก็ไม่ได้เสียสตางค์นะค่าครองชีพนะก็ยังได้เดือนละหกร้อยขึ้นไปใครอยู่ถึงร้อยห้าสิบก็ได้พันห้าใช่ไหมเออเนี่ยดีขนาดไหนมันยังไม่มันยัง มันก็ได้กันเนี่ยนะพ่อแม่มันก็ได้มันก็ได้สิทธิ์อย่างนี้ไปนะกองทุนมันก็ได้อะไรอะไรมันก็ได้แล้วมึงไปเดินทำไมเอาแค่สองพันเนี่ยมึงไปเดินทำไมฮะมึงไม่เอาเรื่องไงสิ่งที่มึงได้เนี่ยมึงไม่เอามึงบอกเลยมึงบอกผู้นำชุมชนของมึงเลยว่ากูไม่เอากูจะไปอยู่กับสุเทพกูจะไปอยู่เสด็จเจ้าสุเทพกูไม่เอามึงไปเลยมึงไปให้หมดเลยนะมึงไล่กูแบบไหนให้กูชนะก่อนพวกกูจะรวมตัวเราไล่พวกมึงถึงบ้านเอาไหมพวกเรา นะไล่มันไล่แม่งเลยมึงอยู่กับกูแล้วอยู่ไม่ได้มึงไม่ต้องอยู่อยู่กับกูมึงว่าไม่ดีมึงไม่ต้องอยู่มึงไปอยู่กับเสด็จเจ้าสุเทพมึงไปเลยมึงออกไปคนไหนว่าเสด็จเจ้าสุเทพดีมึงไปเลยนะมึงไปเลยมึงอย่ามาอยู่กินของอปตกินของรัฐบาลนะมึงอย่ามาอยู่กินอ่า อ่ามึงอย่ามาอยู่กินงบเงินล้านอ่า โอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะเยอะแยะไปหมดเลยทุกท่านรู้อยู่กับใจพวกมันก็รู้อยู่กับใจแต่มันอยากจะเดินเลียแข้งเลียขากับสุเทพแล้วไปถ่ายรูปกันนะกิ๊ก กิ๊กแหมจริงๆนะเห็นแล้วทุเรศน่ะเออหน้าตาก็ไม่ได้น่าจะให้ถ่ายเลยแล้วหน้าตาสวยๆสงสัยผัวคงทิ้งแล้วเหงาแล้วน่ะนะเออผัวทิ้งแล้วเหงาอ่ะเห็นสุเทพเนี่ยนะเอาเมียเขาเห็นพรรคประชาธิปัตย์เอาเมียเขาเอ้ยผัวกูเอาไม่ดีเอ้ยกูไปหามันก็ได้วะเออเผื่อจะดีก็ของกูอ่ะใช่ไหมเนี่ยมันคิดได้ยังไงอีบ้า เออ มันคิดได้ยังไงนะมึงคิดได้ยังไงเนี่ยมึงคิดได้ไปถึงไหนนะ นี่พวกเราลากหญ้าเนี่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างเรากินอะไรก็ช่างนะเราเสียภาษีนะแวกเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะเราเสียทุกคนซื้อเกลือก็เสียซื้อถ่านก็เสียซื้ออะไรอะไรก็เสียหมดเสียหมดทุกอย่างคิดดูแล้วกันนะ มันขายกันแล้วมันได้ผลกำไรมันเอาเงินเนี่ยนะไปให้พวกนี้ซื้อลูกปืน นะซื้อปิงปองระเบิดแล้วเอามาเฟี้ยงใส่คนเสื้อแดงไอ้เหี้ย นะ นี่ยาคูเอ่ยเบียร์สิงโซดาสิงสารพัดเลยนะของพวกมันนะนะนะของพวกมันของพวกเราไม่มีอะไรเลยพวกเราก็นี่ไงวันหนึ่งวันหนึ่งก็เก็บผักกระเฉดเอามาขายเก็บดอกบัวฝักบัวเอามาขายนะพวกเราจะไปทำอะไรอ่ะนะพวกมันน่ะลงหุ้นกันคนละเท่านั้นเท่านี้แล้วแม่งมาบอกรากหญ้าไม่มีคุณภาพรากหญ้าไม่ได้มีความหมายไม่จำเป็นสามแสนเสียงเนี่ยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยสุดยอดแล้วมีคุณภาพที่สุดไอ้ควาย อีตุ๊ดอีควาย อีเต๋าแตก นะเออมันคิดไปได้ยังไงเนี่ยเหรอเนี่ยพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้ยินเสียงนี้แล้วเสร็จภารกิจแล้วออกมาแสดงพลังกันนิดนึงท่านทำงานแล้วนะออกมานิดนึงออกมากันนะท่านสะดวกที่จะมาท่านมาร่วมกับเรานะอย่าปล่อยให้พวกเราเนี่ยต่อสู้แบบเหงาหงอยแล้วเดียวดายนะออกมากันอยู่เหนืออยู่ใต้ออกมาละแวกนะเวทีของคุณหนุ่มเนี่ยจัดเอาไว้ให้นะให้ทุกคนเนี่ยได้มาเปลี่ยนนะเปลี่ยนความคิดแลกเปลี่ยนความคิดกันนะคะเราเราเรามีอ่า เรามีอีกหลายท่านนะที่จะพูดเอ๊ะหมดเวลาหรือยังเนี่ย ฮะ เลยอีอีอีปองตองแปดเนี่ยอย่าไปพูดมันเลยอีนั่นมันเล่นกันอยู่นะหลังเวทีมันมันมันพวกเนี้ยมันเล่นกันอยู่เออแล้ววันนี้ไม่รู้ใครเข้าสายมานะเข้ามาสถานีบอกว่าพวกมันนะถ้าคนไหนสวยหน่อยนะมันให้กาดเล่นเลยเออกาดมันอยู่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะผู้หญิงสวยไปอยู่ตรงนั้นผู้หญิงสวยอยู่ได้อะไรพอเล่นกับกาดเออเนี่ยแหมเราฟังแล้วประทับใจกาดเราดูสิเห็นไหมเนี่ยมีแต่แก่ๆนะหมดเวลาแล้วนะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ